หนูอยากถามไอ้ที่บอกว่ามาขายข้าวท่าจอยต้องใจแข็งทำไมต้องใจแข็งคะโดนหลอกล่ออะไรบ้างคะวันนี้
ประมาณว่าเดี๋ยวมาท่าเฮียกุ๊กเขาจะไม่ได้ราคา
คะ ถ้าไม่ได้ราคาแล้วกลับไป
ท่าหนึ่งเขาจะไม่
ไม่ซื้อ
ใช่
แต่สำหรับจอยอ่ะจอยจะบอกว่าแวะได้ผ่านมากี่ท่าแวะได้แต่ถ้าสมมุติว่าคนรถพาแวะกันหมดแล้วในตอนนี้เบรกของจอยแค่100 เดียวถามว่าถ้าเบรกของหนู100 เดียวแล้วเบรกที่อื่น200ถ้าพี่เป็นคนรถพี่จะไปไหน
ก็ต้องไปท่าที่เขาให้ค่าเบรก
ใช่ไหมคะเพราะมันคือผลประโยชน์ของพี่ถ้าพี่เป็นคนรถแต่ณวันนี้พี่เป็นเกษตรกรพี่อยากมาที่จอยถูกปะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเกษตรกรอะราคาข้าวก็ขนาดนี้ถูกคืออย่างน้อยเราต้องให้ขาดทุนเยอะอะอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็
ใช่ ก็แย่แล้ว
ถามว่าแย่แล้วเหลือเองอันไหนที่แพงกว่าเราก็ต้องเลือก
ไม่หนูถามว่า ปทุมราคาเนี้ยไม่เหลือนะนาดำหรือนาหวานพวกเนี้ย
หวานขายเนี่ย
ไม่เหลือเงินเดือนนะสมมติว่าเราทำงานรัฐอะหรือทำงานเอกชนเนี่ยเงินเดือนสมมติถ้า 9,000 10,000เนี่ยไม่ได้นะ4 เดือนนะกว่าจะได้
อย่างหนึ่งอ่ะชาวนาต้องดูด้วยว่าอันไหนอะผลประโยชน์ของเราเราต้องเอาไว้คือแบบว่าถ้าเราไม่เอาผลประโยชน์เราเราเหลืออะไร จริงไหม
ใช่ถูกต้องผ่านมากี่ท่า 4-5 ท่าได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็คิดทบทวนแล้วตั้งใจว่าจะมานี่
แล้วผิดหวังไหมคะพอมา
ไม่ผิดหวังเลยโห
เมื่อวานนาข้างๆลงได้เท่าไหร่นะ
บอกนะสาม
300ตัวหัวแล้ววันนี้ของเรา
อ่า
500จริงๆเราซื้อ400 500มา3 วันแล้วถ้าติดตามในเพจใน TikTok อะค่ะจอยอะลงราคาเนี้ยคือลงจริงซื้อจริง
คนกลัวนั่นแหละ
กลัว
กลัวที่แบบว่าไม่กล้าเข้ามาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจ๊จอยพูดไปโพสต์ไปบางทีพอมาขายที่แล้วไม่ได้จริงประมาณเนี้ยคนจะเป็นประมาณนั้นคนจะกลัวใช่ใช่ใช่
คำพูดอะ มันมีนะที่มาแล้วไม่ได้จริงแต่คือป้าคนที่ออกไปแล้วกลับเข้ามานะอันนั้นไม่ได้จริงเพราะข้าวติดเขียวคือเหตุผลว่าทำไมจอยทำคลิปแล้วต้องถ่ายรูปให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นว่าข้าวตัวนี้แบบนี้นะข้าวตัวนี้แบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วจอยต้องการให้ข้อมูลเหล่านี้ส่งถึงเกษตรกรมากที่สุดที่เนี่ยเหมือนพี่เจอคนรถแบบนี้มาเนี่ยเขาก็มาหาหนูนะคนรถที่ของพี่นะเขาก็มีแบ่งมาหานะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ทีเนี้ยถ้าคนรถคนไหนที่เขาแบบไม่ได้ส่งข้อมูลให้เราดูหรือข้อมูลมันไม่ได้ส่งถึงเกษตรกรก็ยังมีช่องทางนี้พี่รู้จักจอยเพราะช่องทางไหน
ใช่ใช่เราต้องดูข้าวตัวเองด้วย ใช่ ใช่ เฟซบุ๊กค่ะ
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ให้ทำคลิปขอบคุณมากๆเพราะบางครั้งอ่ะบางทีจอยพูดเองไม่ได้จอยก็อยากให้ข้อมูลที่มันเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงเกษตรกรต้องรู้ว่าณวันนี้มันมีค่าเบรกมาเกี่ยวข้องเราต้องรักษาสิทธิ์ของเราฝากบอกถึงเกษตรกรค่ะ
ใช่ ว่าให้มาขายท่าเฮียกุ๊ก <laughs> ราคาดีเลย
<laughs> มาขายท่าที่เขาสนใจ
ใช่
ราคาลูกค้า
ใช่ใช่ค่ะใช่
เพราะว่ามันที่ดูคลิปไปไม่ใช่ว่ามีแต่จอยนะ คือทั่วประเทศและไม่ได้มีท่าจอยท่าเดียวที่ทำแบบนี้ตอนนี้จอยเห็นมีหลายท่าที่เริ่มมาทำเหมือนที่เราทำอย่างน้อยให้รู้ว่าค่าข้าวก็ยังอยู่ข้างๆเกษตรกร
ก็บอกอย่างราคาดีจริงนะ <laughs> เขาไม่ได้โกหก
ราคาดีจริงอ่ะ <laughs> โอเค
เขาไม่ได้โกหกและไม่ได้เตรียมด้วยนะ
ขอบคุณ จอยไม่ได้เตรียมแบบว่าสดสุดๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาข้าวมาขายหาฮะจะดูแลราคาเสียงดำๆป๊าป๊าไม่เคยเตียงป๊าป๊าซื้อดีราคาแพงทุกตัวอย่าลืมคิดถึงหาบ้างนะคะ
มาเบรกจะ100แต่ราคาไม่น้อยนะครับ